ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ We Love เอ็นบีทีซี
We love เอ็นบี ทีซี สวัสดีครับ ปราชญาพิมพ์สิงห์ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปีนุชเจริญวานิชตุ่มนะคะ พบกับพี่ใหญ่และน้องตุ่มนะคะ กับรายการ We Love เอ็น บี ที ซี ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์การกระจายข่าวสารสร้างการรับรู้เชิง ภาพ อารมณ์ ความรู้สึก บรรยากาศ เพื่อเปิดรับการยอมรับและกระตุ้นการเรียนรู้ค่ะ
ภายใต้โครงการ เอ็น บี ที ซี Competency Revolution นั่นเองครับ
หรือมีชื่อเรียกภาษาไทยนะคะ กับโครงการส่งเสริมการสื่อสารเชิงสมรรถนะ เพื่อการแสดงออกในประสิทธิภาพ ผลงานของผู้ปฏิบัติงาน สำนักงานกสทช.ค่ะ
ครับผม ซึ่งจากที่ผ่านมาครับน้องตุ๋มเราเคยพูดถึงเรื่องของสมรรถนะไปแล้วทั้งหมด
ค่ะ
สอง ประการด้วยกันนะครับน้องตุ๋มจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์และนวัตกรรมค่ะ
ครับผม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Achievement Motivation and Innovation เอ เอ็ม ไอ นั่นเองครับ
และอย่างที่สองนะคะ ก็คือการทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมีศีลธรรมค่ะ
Integrity and Morality ไอ เอ็ม ครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะ ความเข้าใจในองค์กรและระบบการทำงานอย่างมืออาชีพค่ะ
ครับผม ซึ่งภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เรียกว่า Organization and Process Understanding หรือมีชื่อย่อว่า โอ พี ยู ครับผม
เมื่อเราทราบชื่อย่อนะคะ ทราบชื่อภาษาอังกฤษแล้ว เราก็จะต้องรับทราบด้วยถึงคำจำกัดความนะคะ
ต้องเลยครับ
คำจำกัดความนะคะ ก็คือความเข้าใจและความสามารถประยุกต์ใช้ความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเทคโนโลยี ระบบกระบวนการทำงาน มาตรฐานการทำงานของหน่วยงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุผลตามเป้าหมาย รวมถึงนะคะ การมองภาพใหญ่หรือว่า Big Picture ค่ะ และการคาดการณ์เพื่อเตรียมการรับรองการเปลี่ยนแปลงต่างๆ กับสภาวะการที่จะเกิดขึ้นในองค์กรค่ะ
ครับ และบุคคลที่มี โอ พี ยู เนี่ยนะครับ คือเขาก็จะต้องมีลักษณะดังนี้นะครับ ทั้งหมด ห้า ประการด้วยกัน อย่างแรกนะครับ ก็คือจะต้องมีความเข้าใจในเทคโนโลยีระบบการทำงานและหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองนะครับ ก็คือจะต้องเข้าใจความสัมพันธ์เชื่อมโยงของระบบการทำงานของตนเองที่มีต่อหน่วยงานอื่นๆนะครับ อย่างที่สามนะครับ คือสามารถมองภาพรวมอย่างที่น้องตุ๋มบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าเป็น Big Picture นะครับ แล้วก็ปรับตัวยืดหยุ่นเพื่อว่าสร้างประสิทธิภาพของการทำงานที่ดีขึ้นให้ได้นะครับ ประการที่สี่นะครับก็คือสามารถเข้าใจสังคมสิ่งแวดล้อมและผลกระทบที่จะตามมาได้ และสุดท้ายนะครับก็คือเข้าใจความต้องการขององค์กรนั่นเองครับ
แค่เราแสดงออกนะคะพฤติกรรมดังกล่าวอย่างที่พี่ใหญ่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าใจในองค์กร แล้วก็เรียนรู้ระบบการทำงานอย่างมืออาชีพด้วย แต่เพื่อภาพรวมและความชัดเจนมากที่สุด เข้มข้นมากยิ่งขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีสไลด์ภาพค่ะนำมาโชว์กันจะเป็นสไลด์ที่เกี่ยวกับ
การทำงานนะครับด้วยความซื่อสัตย์และมีศีลธรรม ก็คือ integrity and morality ไอ เอ็ม ซึ่งเป็นสมรรถนะแรกนะครับที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะครับ และก็มีอีกสมรรถนะหนึ่งนะครับ นั่นก็คือความเข้าใจในองค์กร และระบบการทำงานอย่างมืออาชีพ Organization and Process Understanding โอ พี ยู ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเตรียมตัวรับข่าวสารรับข้อมูลดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะกันค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะกับช่วงของ Executive Interview ในช่วงนี้ค่ะพี่ใหญ่คะใครที่ติดตามเรามาโดยตลอดก็จะรับทราบนะคะว่าจะได้พบกับผู้บริหารของสำนักงานกสทชกัน
Executive Interview ครับ
แต่ในสัปดาห์นี้ค่ะพิเศษสุดเราจะมาเปิดตัว Competency Agent กันค่ะ
ใช่แล้วครับ เราได้รับเสียงตอบรับมากมายนะครับจากเพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ปฏิบัติงานสำนักงานกสทช มาสมัครเป็น Competency Agent ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก Competency Agent นะครับมาให้สัมภาษณ์ถึงความน่าสนใจของโครงการนี้ และอย่าพลาดเลยนะครับ ท้ายสุดของรายการนะครับจะมีการเปิดตัวว่า Competency Agent นั้นเป็นใครกันบ้างครับ
ค่ะ Competency Agent นะคะก็คือตัวแทนแต่ละหน่วยงานด้วยกัน และก็จะต้องทำหน้าที่นะคะในการติดต่อรับข่าวสาร และก็แชร์เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการ NBTC Competency Revolution ค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่ง อ่าสำหรับแต่ละหน่วยงานเนี่ยครับมีหลายคนเลยที่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ใครคือ Competency Agent ของเรา
เพราะว่าเขายังอาจจะแบบไม่เปิดเผยตัวก็ได้นะ
ใช
หรือ่ว่าแฝงตัวอยู่เพื่อจะเก็บข้อมูลทุกอย่างนะคะ แล้วก็ค่อยถึงวาระอันควรมากระจายข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน และที่สำคัญนะคะ Competency Agent นี้เรามีรางวัลให้ด้วย เป็นแค่รางวัลเดียวเท่านั้นว่าหน่วยงานไหนจะได้ไป ที่จะได้รับรางวัลก็คือต้องเป็นทีมเวิร์คความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ และที่สำคัญต้องกระจายข่าวสารให้ทั่วถึงด้วย ตอนนี้ค่ะเรามาแล้วกับการเปิดตัว Competency Agent พร้อมกับบทสัมภาษณ์นะคะ อยากเห็นโฉมหน้า Competency และบทสัมภาษณ์เราไปชมกันเลย
พวกเราคือ N B T C Competency Agent
โอ้ย
คึกคักมากเลยอ่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคนใช่ไหมคะพี่บาส
ใช่ครับ
วันนี้มีแขกดารารับเชิญพิเศษด้วยนั่นก็คือ คุณ เอ็ม เดอะสตาร์
หรือพี่เอ็มอรรถพลนั่นเอง
เย้ มาแล้วสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ
น้องๆยอมรับยอมรับแบบว่าน้องๆโอเคค่ะอะไรอย่างงี้
พี่ดีครับ น้องดีกว่านะครับโอเคครับ
วันนี้ค่ะพี่เอ็มก็มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ
ครับผม ครับ
ของ Competency Agent ของเราวันนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ใช่ครับ วันนี้ยินดีมากเลยนะฮะที่ได้มาเจอกับเอ่อพี่ๆอ่าทุกคนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะมา ทดสอบความรู้กันนิดนึงนะฮะว่า competency เนี่ยหรือสมรรถนะของกสทชเนี่ยมีอะไรบ้าง มีใครรู้บ้างไหมฮะ มีรู้ไหมฮะ โอ้ รู้กันหมดเลย อย่างนี้ต้องถามรายตัวนะฮะ ถามรายคนเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยแล้วกัน อันแรกเนี่ยนั่นก็คือการมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ครับ หรือ achievement motivation and innovation นั่นเองนะฮะ ก็ เป็นข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยใครมั่นใจชูมือหน่อยฮะ อ้าวรู้แล้วฮะ โอเค
ข้อที่สองก็สำคัญค่ะ ข้อที่สองคือการทำงานด้วยความซื่อสัตย์
ครับ
แล้วก็มีศีลธรรมค่ะ
ครับผม
integrity and morality ค่ะ
โอ้ เจ๋งมาก ๆ เลยครับมาตบมือหน่อยโอ้ ไหนใครจะเป็นผู้กล้าคนที่สองฮะ คนนู้นโอเคได้เลยครับพี่เชิญฮะ
ค่ะ ต้องมีความเข้าใจองค์กรแล้วก็รู้ระบบการทำงานอย่างมืออาชีพนะคะ หรือ organization and process understanding
เป๊ะมากๆโอ้โหเรียกว่าทำการบ้านมาดีมากๆนะฮะ ใครจะเป็นคนที่สามครับ
ค่ะ
ความสามารถในการบริหารทรัพยากรค่ะ
หรือว่าภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า Resource Management ครับผม
โอ้โห แจ๋วมากๆเลย แสดงว่าพี่ต้องรู้ข้อต่อไปแน่นอน
อ๋อ
ข้อต่อไปอะไรฮะ
ข้อต่อไปนะครับ ก็คือการทำงานเป็นทีมครับ หรือว่าทีมเวิร์คครับผม
โอ้โหนี่ไง
และนี่ครับก็คือสมรรถนะหลักหรือว่า core competency ครับทั้ง ห้า ประการครับผม
โอ้โห นี่ไงฮะ เจ๋งมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีสมรรถนะหลักสำหรับผู้บริหารอีก สี่ ข้อด้วยทราบไหมคะพี่พี่ทราบค่ะโอ้
โอ้ เลยครับโอ้โหนี่ยกมือคนแรกเลย
ทราบแบบนี้ใช่แล้วค่ะ
คนแรกเลย ข้อแรกคืออะไรครับพี่ครับ
แรกนะคะก็คือความสามารถในการเป็นผู้นำหรือ leadership
โอ้โห เป็นผู้นำจริงๆเลยนะ ไหนคนที่สองครับ มีใครรู้อีกไหมฮะ อ่าครับ
การแก้ปัญหาเพื่อมุ่งแก้ปัญหาให้เกิดผลสัมฤทธิ์
ครับผม
Result Oriented Management ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ ต่อไปฮะ
ข้อที่ สาม นะครับ คือการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรนะครับ
ค่ะ และข้อที่ สี่ คือการคิดเชิงกลยุทธ์หรือ strategic thinking ค่ะ
คราวนี้นะครับผมอยากถามทุกคนนะครับว่า คนที่มีบุคลิกแบบไหนฮะ ที่จะเหมาะกับการเป็น competency agent ฮะมีใครรู้บ้างอ่าแบบไหนฮะ
สนุกสนานร่าเริงค่ะ
นี่สนุกสนานร่าเริงแบบพี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยิ้มเก่งอะไรประมาณนี้
ต้องแบบว่าอยากทำชอบร่วมทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าปกติเป็นคนสนุกสนานเลย
ใช่ใช่
อ่าครับ มีใครรู้อีกไหมฮะ อะไรครับพี่
คือว่าต้องเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม แล้วก็ชอบที่จะพบปะผู้คนนะคะ
อ่า ชอบทำกิจกรรม
ใช่
ปกติทำกิจกรรมบ่อยไหมฮะ
ทุกงานค่ะ
ทุกงานเลย โอ้โห เจ๋งมากเลยครับ นี่นะฮะตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ เหมาะมากกับการเป็น competency agent เลยนะฮะ
เอาละค่ะ แล้ววันนี้เกดกับพี่บาสแล้วก็คุณเอมนะคะได้เข้ามาพูดคุยกับพี่ๆกสทชที่นี่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้รู้เกี่ยวกับสมรรถนะหลักของกสทชมีถึง ห้าประการเออแล้ว
ห้าตัวครับ
อ่า
ก็สำหรับผู้บริหารมีอีก
สี่ใช่ครับผม
สี่ประการ
ครับผม
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยแต่เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเนี่ยขออนุญาตนิดนึงเก็บภาพความประทับใจเนอะวันนี้ที่เรามาเจอ
ครับ
อืม
เจอกับพี่ๆที่นี่
ครับผม
นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเรามาถ่ายรูปร่วมกันคุณเอ็มเดอะสตาร์เลยครับ
เอาเป็นว่าผมเนี่ยขอถ่ายรูปด้วยดีกว่าอ่า
ใช่
<laughs> ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายรูป
มาเลยครับ
ว้าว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 ในที่สุดค่ะพี่ใหญ่เราก็ได้ ได้เห็นโฉมหน้าของ Competency Agent กันแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าในหน่วยงานของเราเนี่ยมีใครกันบ้างที่เป็น Competency Agent นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมคอยติดตามร่วมกิจกรรมกับโครงการ NBTC Competency Revolution ของเราครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราได้ทราบแล้วใน Competency Agent ช่วงต่อไปเราจะมาอัปเดตข่าวสารในโครงการของเรานะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะ ห้ามหนีไปไหนด้วย คอยชมนะคะ
แล้วพบกันครับ
กลับเข้ามานะคะสู่ช่วงที่ สาม ของรายการนะคะ กับช่วง ซีอาร์อัปเดต
ซี อาร์อัปเดต
ถึงช่วงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในโครงการของ NBTC Competency Revolution กันนะคะ อัปเดตข่าวสารแรกเลยค่ะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนคนในสำนักงานกสทช.ก็ต้องพูดว่า work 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 work
คือ work อะไรอะครับ
โอ้โหยก็ Work Society ไงคะ ที่เป็นละครเกี่ยวกับสมรรถนะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ โดยตัวละครของ Work Society นะครับ ก็สื่อออกมาให้เห็นว่าคนเราทุกคนเนี่ยนะน้องตุ๋มมีสมรรถนะที่ดีอยู่ในร่างกายของเราอยู่ในจิตใจของเราแล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องหนึ่งทราบสองนะครับต้องแสดงออกมาให้อย่างชัดเจน ซึ่งแสดงออกอย่างไรนะครับ สามารถไปติดตามในละคร Work Society ของเราได้เลยครับ
ติดตามได้ สอง ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของ NBTC Competency Revolution ค่ะ อัปเดตกันต่อไปดีกว่านะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ารับนะคะการอบรมโดยเฉพาะ Competency Agent ย้ำนะคะ โดยเฉพาะ Competency Agent นะคะ เราจะมีการอบรมนะคะ เกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลการเรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะ
งานนี้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรา take care ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ขนมฟรีน้ำฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นมาร่วมกิจกรรมกับเราเยอะๆนะครับ
อัปเดตข่าวต่อไปนะคะ ก็คืออัปเดตของการติดต่อสื่อสารกันค่ะ ปกติแล้วเราจะติดต่อกันทาง Facebook NBTC Competency Revolution แต่ในครั้งนี้ค่ะ เราเพิ่มเติมมาก็คือเราได้รับนะคะ Competency Agent เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากร่วมสนุกเล่นเกมรับข่าวสาร หรือมีรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับโครงการของเราติดต่อได้นะคะ Competency Agent และ Facebook ค่ะ
ครับผมและก่อนที่จะจากลากันไปในสัปดาห์นี้นะครับเหมือนเดิมครับน้องตุ๋มก็คือมีคำถามประจำสัปดาห์มาฝากกันนะครับคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับง่ายมากๆในวันนี้นะครับถามว่าตัวละครตัวใดจากละคร Work Society ที่คุณผู้ชมชื่นชอบมากที่สุดและเพราะเหตุใดนะครับเพียงเขียนชื่อตัวละครนะครับและพร้อมกับเหตุผลส่งมายังทาง Facebook ของเรา หรือว่ามอบให้กับ Competency Agent ก็ได้นะครับพร้อมกับรับรางวัลใหญ่มากมายรางวัลก็คือ
บัตรรางวัลนะคะ รับประทานอาหารเลยค่ะ สอง รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลแรกมอบให้กับกรุงเทพ รางวัลที่สองค่ะ มอบให้กับส่วนภูมิภาค ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าส่วนภูมิภาค ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับรางวัลได้นะคะ ส่วนใครที่แล้วแต่ แบบอยากได้อีกอะมีไหม
นั่นน่ะสิทำยังไงดีครับ
มีค่ะ เรามีรางวัลปลอบใจอีกเยอะแยะเลยนะคะ ยังไงก็รีบส่งมาแล้วกันนะคะ กับคำตอบที่ถูกต้องด้วยเนาะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับ เรื่องของ competency ที่เราได้เน้นย้ำกันวันนี้นะครับ ก็คือ โอ พี ยู นะครับ Organization and Process Understanding หรือชื่อภาษาไทยก็คือว่า
ความเข้าใจในองค์กรและระบบการทำงานอย่างมืออาชีพนะคะ ฝากไว้ด้วยประเด็นหลักประเด็นสำคัญเลย และก็ที่สำคัญค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะมาย้ำเรื่องสมรรถนะตัวใดต้องติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการทำงานและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อองค์กรของเราและก็เพื่อโครงการ NBTC Competency Revolution เน้นมากๆเกี่ยวกับสมรรถนะ มีความสุขกับการทำงาน และก็มีร่างกายที่สุขภาพเบิกบานแจ่มใสนะคะ วันนี้ตุ๋มค่ะ
ใหญ่ครับ
เราสองคนลาไปก่อนและพบกับเราได้ใหม่กับรายการ We Love เอ็นบีทีซี
We love เอ็น บีทีซี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ